나갈 때 바로 들고 나갈 지갑이랑 에어팟은 있는데 그냥 이렇게 마스크 걸이로 잘 사용하고 있습니다. 여기 안 귀여운 고 있습니다. 그리고 여기는 이제 쓰레기통이랑 아무래도 주방이 조금 좁다 보니까 여기는 그냥 이런 집기류 같은 거 뒀어요. 올려놨고 여기 상수장은 그냥 마트 보고 있는데 확실히 효과가 좀 좋은 것 같아요. 딱 들어가 있고 이것도 진짜 강추. 향이 너무 좋고 필요한 건 여기다가 뽑아가지고 쓰고 있어요. 제가 정말 좋아하는 시간대예요. 그리고 여기는 제가 사랑하는 물들을 여기 이렇게 배치를 해놨습니다. 여기는 정말 제가 좋아하고 애정가 딱 맞길래 이렇게 키워둔 상태이고.
สั่งขนมมาทานค่ะ โอ้เป็นคาราเมลคอนเฟลกนะคะ อันนี้น่าทานมาก นี่มีการ์ดให้ด้วย น่ารักมากๆเลย แล้วก็โอ้โหมีแก้วให้ด้วย ขอบคุณนะคะ นี่ so cute อันนี้ร้านเขามีทั้งส่งเป็นพัสดุแล้วก็เป็น Grab ได้นะคะ อย่างใครอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านอยากทานก็สั่งได้เลย อันนี้เราสั่งเป็นช็อกโกแลตคอนเฟลกไว้ทานกับอาหารเช้าได้เลยทุกคน แล้วก็บราวนี่นะคะ คือห่อมาอย่างดีนะคะ น่ารักมากๆ เป็นแบบของฝากได้ด้วยนะทุกคน บราวนี่คือน่ารักมาก น่าทานมากทุกคน บ้าไปแล้ว กินเลยดีกว่า <laughs> เราจะทานรสนี้นะคะ น่าทานมากเลย คือเราเห็นคนกินบราวนี่กับนมแล้วแต่เรายังไม่เคยทานเราว่ามันต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะทุกคน อืม อืม เราชอบหนังสือเล่มนี้มากทุกคนแบบ เขาเป็นเหมือน เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโควตเป็นโควตภาษาเกาหลีกับอังกฤษนะคะ จะมีสองภาษาซึ่งแบบ เราก็ได้เรียนได้รู้ความคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มขึ้น คำนี้ดีมากๆเลย โอ้น่ารักอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคนพอแบบว่า กินเนื้อหมดใช่ไหมคะแล้วพอกินนมมันจะมีแบบ เนื้อช็อกโกแลตที่มันเป็นเศษ <laughs> อร่อย อืม ร้านไหนดี โอ้ครั้งแรกเลยที่มา แค่เครื่องเคียงก็น่ากินแล้วอ่ะ
เออกินเลยเนาะ
ชิมชิมชิมเครื่องเคียง เขาทำอย่างดีเลยอ่ะ โอ้กำลังจะแกะให้เธอเร็วมาก อันนี้ก็แบบอย่างดีอ่ะ นะ
ไม่กินเหรอกินแตงกวากิมจิไง
เหรอ ฉันจะกินได้ไหมอ่ะ ไง ไง
อร่อย
อืม
อร่อย อร่อย
อืม น้องอยากกินหมดนะ เราต้องกินกับข้าวด้วย
อืม นี่อะไรอ่ะ
เต้าหู้ อืม อืม อันนี้ก็ได้ เออ
อืม
อืม
อืม อร่อย
ได้หมากฝรั่งมา
อย่างนี้เหรอ
ไป เดี๋ยวขโมยนะ
อืมแต่อันนั้นมันผัด
อะไรอะไร อืม
อ่ะไม่อร่อย
เอาดิ เอาดิ
เอาอยู่แล้วเดี๋ยวอ่าน
หน้าเหมือนเธอเลย อืมอืม อืมรสอะไรอ่ะ น่ากิน อันนี้ไอศครีม มีลิซ่าด้วย โควิด